กลับมาอยู่กับหนุ่มหล่อนะครับคุณแบงค์นั่นเองที่เรียกว่าเป็นทั้งขาร็อกแล้วก็ R&B เมื่อกี้พูดถึงการแสดงไปแล้วเรียบร้อยต่อจากนี้ไปแล้วต้องขอถามก่อนเลยอันดับแรกว่าอยู่วงการนี้มา15 ปีแล้วถูกต้องไหมครับ
ครับ
เริ่มเข้าวงการได้ยังไง
ประกวด Hot Wave Music Award ตอนนั้นยังเป็น 91.5 Hot FM ยังมีอยู่ก็เป็นการประกวดดนตรีที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศ
ครับ
ค่ะ
แล้วคุณจะได้มีโอกาสไปแสดงในสถานที่ที่ใหญ่ เกินกว่าเด็กมัธยมคนหนึ่งขาสั้นหัวตั้งเนี่ยจะไป
อืม
เล่นได้ ก็ไปประกวดแล้วก็ได้ที่2 แล้วก็ได้นักร้องนำยอดเยี่ยม
ครับ
แล้วก็ได้นักดนตรียอดเยี่ยมใช่
แล้วหลังจากนั้นเราก็ออกอัลบั้มเลยไหมหรือว่าเก็บตัว
ยังฮะยังฮะ ก็ตอนนั้นก็มีค่ายเพลงตอนนั้นค่ายเพลงอินดี้จะเยอะมาก
ครับ
เยอะมากเป็นแบบเป็น10 20 30ค่ายก็ได้นำบัตรเยอะมาก
แบงค์นี่เล่นดนตรีมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ผมรักการรู้ตัวว่ารักการร้องเพลงเนี่ยตั้งแต่อายุ4 ขวบ แล้วคือพ่อเล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนพ่อเปิดร้านตัดผมอยู่ซอย39 สุขุมวิท
ค่ะ
ผมก็จะเอาเก้าอี้ซักผ้าแม่เนี่ย
อืม
มาตั้งกลางร้าน แล้วก็ยืนบนเก้าอี้แล้วก็ร้องคนเดียว โชว์แขก
แล้วถ้าสมมุติว่ามีคนถามว่าเพลงโปรดของแบงค์คือเพลงอะไร
เพลงที่ผมรู้สึกชอบ แล้วมัน จะมี2เพลงที่ตอนนั้นที่ผมร้องได้คือหนังเรื่อง Space Jam เป็นเพลงที่มีไมเคิลจอร์แดน
ค่ะ
อ่ะครับ
ครับกับตัวการ์ตูนใช่แล้วก็มี I Believe I Can Fly
ตัว Roger Rabbit
ค่ะ
ครับ
ที่ R. Kelly ร้องแล้วก็ Heal the World ของ Michael Jackson อันนี้คือเป็น2เพลงที่ผมรู้สึกมันติดตั้งแต่วัยเด็กฉะนั้นถ้าถามมันต่อยอดมาว่าทำไมผมถึง
อืม
ร็อกเสร็จแล้วก็มาทำ R&B เพราะว่าคือต้นตอผมมาจาก R&B
พี่ทราบมาอีกอย่างหนึ่งว่าถึงแม้ว่าเพลงโปรดจะคือ Heal the World แต่ว่าเพลงที่มีความหมายสำหรับแบงค์คือเพลงต้นไม้ของพ่อ
ใช่ครับผมจำไม่ได้ว่าม.6 ป.6 หรือม.1 ตอนนั้นเนี่ยพ่อผม ไปอยู่โรงไม้นั่นแหละ พ่อก็ไม่อยู่กับผมประมาณสัก 2-3 ปี ก็เริ่มชินโอเคไม่มีแต่เราก็มีคำถามในใจว่า พ่อไปไหน
อืม
ทำไมพ่อไม่รับผิดชอบ ในสิ่งที่พ่อควรจะรับผิดชอบ แล้ว 2-3 ปีผ่านไปก็กินข้าวอยู่ในบ้านป้า ตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีบ้านอยู่
อืม
เพราะว่าบ้านโดนยึด คุณพ่อล้มละลายจากการลงทุน แล้วก็เป็นหนี้หลายสิบล้าน
ครับ
นะครับก็ไม่มีบ้านอยู่ก็ไปอยู่บ้านป้าแล้วขอบคุณคุณป้าด้วยว่าให้ไปอยู่บ้านก็นั่งกินข้าวอยู่กับแม่แล้วก็เพลง นี้เพลงต้นไม้ของพ่อก็เปิดขึ้นมา แล้วเราก็กินข้าวไปแล้วนั่งคิด เฮ้ยพ่อเราไปไหนวะ แล้วก็ร้องไห้น้ำตาร่วง
อืม
ใส่จานแม่ก็กินข้าวไม่ได้แม่ก็ร้องไห้
อืม
แล้วเพลงนี้มันเป็น moment หนึ่งในชีวิตที่เรา นึกถึงพ่อว่า เรารู้ละวันเนี้ย ที่พ่อทำวันนั้นนะเพราะอะไร
อืม
เพราะว่าถ้าพ่ออยู่เนี่ย หนึ่ง นอกจากจะ ไม่มีเงินมาใช้หนี้เขาแล้วเนี่ย ครอบครัวก็ต้องเดือดร้อน
ค่ะ
ฉะนั้นเขาก็ต้องไป
อืม
ไอ้ความเงียบนั้นเนี่ยไอ้ความเงียบที่พ่อไม่พูดเนี่ย มันคือความอดทนต่างหาก
อืม
อืม
ที่เขาจะสอนให้เรารู้สึกว่า ลูกคนโตนะ เป็นลูกผู้ชายต้องอดทน แต่พ่อก็อดทนแล้วพ่อไม่บอกเลยว่าพ่อกำลังอดทนพ่อทำให้ดู
อืม
แต่โอเคในการที่เรารู้จักคิดในทางที่ถูกต้องที่ควรแต่ว่าเส้นทาง มันก็ต้องทำให้เราท้อบ้างเพราะถึงเราจะคิดดีพยายามตั้งใจจะทำให้ดีแล้วอ่ะแต่ชีวิตมันต้องมีอุปสรรคมาท้าทายเราอยู่แล้วชีวิตแบงค์เองในช่วงที่ต้องดูแลครอบครัวก็ลำบากไม่เบาเคยคิดท้อไหมคะ
ท้อได้นะผมว่าทุกคนท้อได้คือเวลาเหนื่อยแล้วก็เหงื่อมันยังไหลเลยอ่ะฉะนั้นเราห้ามตัวเองให้ไม่ท้อไม่ได้แต่ว่าเราไม่หยุด
อืม อืม ค่ะ
อืม
เราหยุดไม่ได้ คือเราต้องเดินต่อไปเดินต่อไปผมก็คิดเสมอว่าเราต้องเชิดหน้าขึ้นนะตลอดเวลา
อืม
ความฝันมันอยู่บนฟ้าปัญหามันอยู่บนเท้า
อืม
อยู่ตรงเนี้ยเอาเท้าเขี่ยไปมันก็ไปแล้วไม่ต้องไปเสพมัน
อืม
มันก็จะเดินต่อไปได้
ครับเป็นคำที่ดีมากเพราะว่าทุกวันนี้มิกว่าการแข่งขัน ในประเทศหรือไม่ว่าจะทุกสมาคมทุกชนชั้นมันเยอะมาก
ครับ
อืม
เมื่อกี้พูดดีมากท้อได้แต่ต้องเดินต่อไปข้างหน้าให้ได้
อือฮึ
เห็นบอกว่ามีรูปรูปหนึ่งก็คือรูปที่
อืม
ในหลวงรัชกาลที่9กอดกับสมเด็จย่า
อือฮึ
แบงค์ใช้รูปนั้นเป็นกำลังใจอย่างดีเลยหรือไงครับ
คือพระองค์ท่านน่ารักอ่ะ คือพระองค์ท่าน คือ เวลาพระองค์ท่านอยู่กับสมเด็จย่าเนี่ยเขา เวลาเราดูผ่านพระราชกรณียกิจสมัยนู้นก็กอดหอมกันปกติ
กอดกันตลอด
อืม
ผมก็เป็นอย่างนั้นกับแม่
ค่ะ
ตื่นเช้ามาเนี่ยแม่ทำกับข้าวอยู่ก็ตีก้นแม่ปาบ หอมแก้มกอดกันเป็นเรื่องปกติ
อ่า
อืม
ซึ่ง คือผมเป็นคนแบบเป็นตั้งแต่เด็กแล้วไม่ค่อยอายว่าในการหอมแก้มแม่
แสดงความรักต่อคุณพ่อคุณแม่
แสดงความรักมันเป็นเรื่องปกติพระองค์ท่านก็ทำให้เราเห็นมาโดยตลอดว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องปกติ
อืม อย่างที่คุยกันภาพนั้นมีความหมายกับแบงค์แต่วันนี้คุณแม่ไม่อยู่ละ
คุณแม่ไม่อยู่เราเหมือนรับไม้ต่อ
ครับ
อืม
ว่า หัวหน้าครอบครัวคนต่อไปก็คือ คุณแล้วนะ ตอนแม่เสียเนี่ยผมก็บอกคุณแม่ว่า ปกติลูกชายคนโตต้องกอดแม่ก่อน
อืม
อืม
วันนั้นก็คุณหมอบอกว่าเนี่ยคืนนี้คุณแม่ต้องไปละ
อืม
คุณแม่อยู่ไม่ได้แล้ว ทำยังไงดี จะยื้อคุณแม่ไว้ไหมผมก็ถามว่ายื้อยังไงครับก็คือก็ต้องต่อ
เครื่องช่วยหายใจอ๋อครับ
ไฟฟ้าเข้าไป กับหัวใจแม่บังคับให้หัวใจแม่เต้น
ครับ
กับอีกอย่างหนึ่งก็ปล่อยให้แม่ไปสบายๆดีกว่าผมก็ถามหมอกลับว่าแม่หมอทำไง หมอคงไม่ทรมานแม่ต่อหรอกครับผมก็เอาแบบที่หมอนี่แล้วกัน
อืม
ก็รอแม่เสียพอแม่สิ้นลมปุ๊บเนี่ย ผมคุยกับแม่ในใจนะก็ส่งกระแสจิตไปกับแม่ บอกแม่ไม่ต้องห่วงหรอก แบงค์ไม่ใช่คนที่หมัดหนักที่สุดนะ แต่แบงค์สามารถโดนหมัดหนักที่สุดนั้นต่อยได้แล้วแบงค์ล้มแล้วแบงค์ลุกขึ้นยืนได้เลย
อืม
ฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าลูกคนนี้มันจะเอาไม่อยู่มันต้องเอาให้อยู่
ครับแล้วหลังจากนั้น
แล้วผมแบงค์ผมกอดแม่คนสุดท้าย
อ๋อบางคนเนี่ยนะครับ วัยรุ่
อืม
นจนลืมที่จะแสดงความรักกับแม่ ลืมที่จะให้ความสำคัญกับคนที่รักเรามาตั้งแต่เกิด แต่ยังคุณแม่เขายังมีชีวิตอยู่แต่นะตอนนี้คือกำลังสนุกกับสิ่งอื่นๆให้แบงค์ฝากน้องๆเหล่านั้นได้ไหมครับว่าจริงๆแล้ว ควรจะยังไง
เสียดายนะในสิ่งที่น้องๆหลายๆคนยังไม่ได้ทำ แล้ววันหนึ่งก็ มาถึงบางอ้อว่าอ๋อ เราไม่มีท่านแล้วแล้วเราก็มานั่งคิดว่าทำไมเรา มันย้อนเวลาไม่ได้มันย้อนกลับไปไม่ได้
อืม ค่ะ
ฉะนั้น อย่าไปอายนะฮะผมว่าการทำอะไรที่ ให้ครอบครัวมีความสุขหรือการ
อืม
คือแม่ก็อยากให้ลูกชายหอมอ่ะ
ค่ะ
พ่อก็อยากให้ลูกสาวกอดฉะนั้นก็ทำไปเถอะผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีงามและสง่างามในฐานะลูกนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่ามันไม่ได้เรื่องน่าอายอะไร
หอมเขาวันที่เขาหอมตอบเราดีกว่า
ใช่
ใช่ดูแลเขานะวันนี้ที่ยังมีโอกาสดูแลไม่ใช่
นะคะ
วันหนึ่งเขาอยู่โรงพยาบาลดันซื้อของดีๆไปให้เขาทานมันไม่มีประโยชน์
ก็ทานไม่ได้
ทุกวันนี้แข็งแรงอยู่รีบให้เวลากับเขาดูแลกับเขาเลย
ใช่ใช่
ค่ะ
เพราะอย่าลืมนะครับผมไม่กล้าพูดนะถ้าเกิดผมไม่มีลูกเองก่อนหน้านี้ก็จะไม่เข้าใจแต่พอมีลูกแล้วโอ้โหสิ่งที่พ่อแม่ทุ่มเทให้จนกว่าเราจะโตมาส่งเรียนหนังสือเนี่ย ไม่มีวันที่เราจะตอบแทนคุณเขาได้
ทุกข์ที่สุดของแบงค์เราก็รู้แล้วอยากจะรู้ว่าอะไรคือความสุขของแบงค์
รู้แล้ว
ความสุขคือตอนซื้อบ้าน
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมา คุณพ่อก็ขายตึกซอย39ไปตอนนู้น20 กว่าปีนั้นได้30 กว่าล้านนี่ถือว่าเยอะ
อืมค่ะ
ก็ไปลงทุนหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็ฟองสบู่แตกก็ หนีไปอยู่นู่น เราก็ใช้หนี้
อืม
หลายสิบล้านมาก็ค่อยๆใช้
ระหว่างทำงานนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช้พอใช้ไปเรื่อยๆปุ๊บอ่ะมีโอกาส ย้ายบ้านไปอยู่ หลังที่พ่อเดินมาจากบ้านมารับ
ค่ะ
แบงค์เนี่ย
ที่โรงเรียน
ที่โรงเรียน บ้านหลังนั้นโดนยึดเสร็จก็ ย้ายมาอยู่บ้านหลังปัจจุบันนี้คือตอนที่แบบ ซื้อบ้านแล้วแล้วเราไปยืนตรงที่ตอนนั้นบ้านยังสร้างไม่เสร็จ
ค่ะ
แต่ว่าก็จ่ายเงินดาวจ่ายไปแล้วเนี่ยแล้วเราไปยืนท่ามกลางปูนเปื่อยๆอ่ะที่มันยังไม่มีอะไรเลยผมมันคือแบบ เรารู้สึกว่าเราเป็นซุปเปอร์ไซย่า
อืมอืม
เป็นโงกุลแบบเบ่งพลังแบบโอ้นี่ของเรา
แล้วตอนนั้นผมเราชี้ฟูไหมครับ
ไม่ชี้อ่ะ
ไม่ได้ชี้นะฮะ
ไม่ชี้
ครับผม
ก็ปกติก็ชี้แล้วตอนนั้นก็ยังมีผมอยู่
ผมว่าแป๊บๆครับผมแต่วันนั้นคือมันภาคภูมิ
ก็ คือมันแบบนี่คือบ้านของเรา นี่คือบ้านของครอบครัวเราและเป็นสิ่งที่เรา ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของเราเอง
อืม
ผมเชื่อว่าเป็นตัวอย่างให้กับวัยรุ่นเยอะแยะมากมายเท่าที่มิกเจอมา
อืม
หลายๆคนมองแบงค์เป็นไอดอลอย่างที่พี่ขวัญพูดเมื่อกี้
อย่างหนึ่งใช่
เขาอยู่วงการนี้มา15 ปีนะครับ
ค่ะ
บางครั้งเราก็ไม่ได้ยินชื่อเขาเขาหายไปไหนไม่รู้ หายไปสักพักพอกลับมาทีไรทุกอย่างที่เขากลับมาทำ
ค่ะ
เปรี้ยงทุกอย่างและทุกคนให้การต้อนรับเขาอย่างดิบดี
ค่ะ
ผมเชื่อว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาจากความดีของตัวเขาเอง
ใช่
ที่เมื่อกี้เขาบอกว่าซื่อสัตย์กับงานที่ตัวเองทำ
ค่ะ
ไม่หลอกคนดูไม่หลอกแฟนๆให้เกินร้อยทุกอย่างแล้วก็ติดทองหลังพระวันหนึ่ง
อืม
มาข้างหน้าเองยังไงก็ล้นออกมาข้างหน้าไม่ต้องห่วงที่สำคัญพื้นฐานครอบครัวเขาเป็นคนดี
ใช่
นี่แหละครับ
อย่างหนึ่งที่คนที่อยู่ใกล้ๆตัวแบงค์พูดถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่แบงค์มีในวันนี้เนี่ย แบงค์สามารถที่จะใช้ชีวิตหรูหราฟู่ฟ้าได้พอสมควรเลยนะแต่กลับ
อือฮึ
ว่าแบงค์เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนติดดินพอสมควร
คือผมอาจจะผ่าน ในช่วงที่เกิดมาในครอบครัวที่รวย
อืม
คุณพ่อเป็นรองแชมป์โลกตัดผม
ค่ะ
ธุรกิจตัดผมนี่โด่งดังมาก แล้วก็มา ลงเหวดิ่งคือเหมือนมัน roller coaster มากอะชีวิตเหมือนรถไฟเหาะซึ่งผมก็จะได้เห็นในสิ่งที่
ค่ะ
คนมีตังก็ใช้กันอ๋อเราก็เข้าใจ เราอยู่ในจุดที่เราคุณย่าเคยพัด ให้หลานเพราะบ้านไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้อยู่2 เดือน ก็อยู่กับเทียนแล้วก็ขอต่อน้ำข้างบ้านใช้
อืม
แล้วก็เราผ่านมาหมดฉะนั้นเราก็เลยตกผลึกได้ว่า มีก็ใช้ ไม่มีไม่เดือดร้อน เพื่อนมาบ้าน รุ่นพี่มาบ้านไม่เคยพาผมไม่ค่อยเปิดบ้าน ให้กับรายการไหนถ่ายรุ่นพี่ก็เป็นคนรู้จักกันก็มายืนมอง กูคิดว่าบ้านมึงเนี่ยมันจะต้องมีสระว่ายน้ำที่ใหญ่ๆแล้วก็ต้องมีที่เยอะๆที่สามารถ ปาร์ตี้ได้เป็นร้อยคนแล้วก็ทำไมอ่ะผมก็ถามว่าทำไมต้องคิดกับผมอย่างนั้น
อืม
ไม่รู้ก็คิดอย่างนี้
อืม
ผมไม่จำเป็นบ้านใหญ่หนึ่งเปลืองไฟอีก ปล่อยก๊าซออกซิเจนอีกคาร์บอนไดออกไซด์อีกเปลืองพลังงานอีกผมว่ามันแล้วผมไม่ชอบอยู่อะไรใหญ่ๆคืออันนี้ส่วนตัวนะ คือเวลา ผมไม่อยากอยู่ในบ้านแล้วมองเห็นทุกคนย่าบนอยู่ตรงนู้น ย่าดูละครแล้วด่านางเอกด่าอยู่ตรงนู้นคือเราสนุกไม่ต้องแบบมานั่งแบบผมเคยไปบ้าน
อยู่ใกล้ๆ ทุกคนแยกเข้าห้อง
ใช่
หากันไม่เจอคุณรู้ไหมว่าคุณใช้ชีวิตแบบนี้นี่คือตัวอย่างชีวิตพอเพียงนะครับพี่ขวัญ
อืม
เป๊ะเลยมันไม่ได้จำเป็นจะต้องใหญ่อยู่แบบอยู่ได้อบอุ่นยิ่งกว่าอีกใช่ไหมครับ
เวลาย่าทำขนมจีนแล้วได้กลิ่นโชยมาเข้า
แบงค์ยังค่ะ
โอ้โหมัน
รับแขกโอ้โห
มันเป็นความอบอุ่นในครอบครัว
ใช่มันเหมือนตัวการ์ตูนนะเพราะ
ใช่
ญาติเราทำของอร่อยจมูกมันลอยไปก่อน
ใช่ ใช่
ใช่
ตัวลอยไปเลย
เอ้
นี่อย่างนี้
รอยยิ้มที่เกิดจากความอบอุ่นในครอบครัวนะจะร้อยล้านหมื่นล้านก็หาซื้อไม่ได้
ซื้อไม่ได้ฮะซื้อไม่ได้
ถูกต้อง มีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อความสุขจากครอบครัวไม่ได้หมด
ในช่วงแรกพี่ขวัญได้บอกให้ น้องแบงค์แปลงเป็นอาเหลียง แล้วก็ให้อาเหลียงคุยกับท่านผู้ชมไปละตอนนี้ถ้าพี่ขวัญขอให้แบงค์เป็นแบงค์ แล้วพูดอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านแบงค์จะบอกว่าอะไรคะ
ผมว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ คนไทยน่ารัก เพราะว่าเราก็ทำให้พระองค์ท่าน อย่างบางคนเนี่ยอย่างผมเองก็ได้ผมเองเนี่ย ก็ร้องเพลง เกี่ยวกับพระองค์ท่านหลายเพลงแล้วก็ไปถวายงานให้พระองค์ท่านทั้งทางตรงทางอ้อมหลายหลายครั้งนะครับ แล้วก็เราก็จะบอกเสมอว่าเราจะเป็นดีเราจะทำดีเพื่อพ่อทำดีเพื่อพ่อ บางสิ่งที่เราตั้งใจไว้เรายังไม่ได้ทำเนี่ย บางคนบอกจะทำเป็นจะเป็นคนดีเพื่อพ่อ เดี๋ยวข่าวออกมาเป็นอย่างนี้อีกแล้วนู่นนี่นั่น
อืม
เราก็เลยมามองย้อนมองดูตัวว่า อยากให้ทุกคนคิดอย่างนี้ตลอด
อืม
ไม่ต้องรอให้มันเกิดเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้ขึ้นเราค่อยทำคือมันทำได้เลยอย่างมี ช่วงนี้ก็จะเห็นอะไรดีๆอย่างพี่ตูนเขาก็ไปวิ่งใช่ไหม
อืม
อย่างผู้กำกับ15คนก็เป็นไปทำหนัง เทิดพระเกียรติ15เรื่องโดยไม่คิดตังอะไรคือมันเป็นเรื่องดีงามเป็นเรื่องที่ดีผมอยากให้คนไทยเป็นอย่างนี้แล้วก็น่ารักใส่กันอย่างนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ผมว่า
ค่ะ
มันเริ่มได้โดยไม่ต้องมีสถานการณ์อะไรเลยเริ่มได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องพยายามอะไรเริ่มจากตัวเองก่อนนะผมว่าถ้าทุกคนนะถ้ามัน60-70 ล้านคนคิดได้อย่างเงี้ย ผมว่าประเทศไทยมันจะไปไกลแบบว่า อย่างนี้เลยนะ
อืม
ผมว่ามัน
จริงๆ
จริง
ใช่มัน
เพราะทุกคนทำเพื่อพ่อเหมือนกันหมด
ค่ะ
ใช่ใช่
วันนี้ต้องขอขอบคุณแบงค์มากๆครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
อย่างหนึ่งเลยพี่ขวัญว่า ผู้ชายคนนี้ เป็นลูกผู้ชายและเป็นสุภาพบุรุษของจริงแบบนี้ไม่ควรโสดนานนะคะ
รีบๆเลยครับสาวๆ
เอาละค่ะตอนนี้ในช่วงของสัมภาษณ์แขกรับเชิญนะคะก็จบไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ค่ะส่วนช่วงหน้านะคะเราจะพาท่านผู้ชมไปดูรูปที่มีทุกบ้านจากประชาชนคนไทยทุกจังหวัดค่ะสักครู่ค่ะ
ฝรั่งถามผมวันหนึ่งว่าในหลวงคืออะไร ผมก็บอกไปเลยว่า อธิบายไม่ได้ แต่บอกได้เลยว่า in heart